เราไปดูกันที่บรรยากาศในตลาดทองคำกันก่อน เดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures สวัสดีครับคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาสวัสดีครับคุณสุภชัยครับ
ครับแหมแหมช่วงนี้ราคาทองคำดูเหมือนจะโรยตัวลงมาหลายวันทำการติดต่อนะฮะเอ๊ะตรงนี้เนี่ยประเด็นดังกล่าวเนี่ยตัวของการปรับตัวของราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันสอบรับกับประเด็นเรื่องของ Fed หรือว่าประเด็นอื่นๆยังไงบ้างไหมครับตอนนี้ฮะ
ครับต้องบอกว่าช่วงต้นสัปดาห์มีหลายปัจจัยนะครับกลับเข้ามากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำครับไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังต่อรัฐบาลกลางจีนท่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่ได้ออกมาตรการอย่างที่ตลาดประเมินไว้นะครับ
คีรับ อือฮึ อืม
ขณะที่รายงานการประชุมของคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี เมื่อคืนนี้ซึ่งเป็นสรุปรายงานการประชุมประจำวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายนแม้ว่า Fed จะมีการลดดอกเบี้ยในระดับ ห้าสิบ basis point ในการประชุมดังกล่าวแต่ paper หรือรายงานที่มีการประกาศออกมาก็บ่งชี้ครับว่าคะแนนเสียงในการปรับลดดอกเบี้ยในระดับ ห้าสิบ basis point ไม่ได้มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ
อืม
ภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้ตลาดประเมินหรือมองครับว่า โอกาสที่ Fed จะไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มองว่า Fed จะลดดอกเบี้ยมากที่สุดเนี่ยก็ ยี่สิบห้า basis point ความเชื่อดังกล่าวเนี่ยสูงถึง แปดสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากโปรแกรม Fed Watch ทู นะครับ
อือฮึ
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งกดดันให้ราคาทองคำอ่อนตัวหรือลดระดับลงมาติดต่อกันหลายวันทำการนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตจากพฤติกรรมของตัวราคาทองคำจริงๆนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าราคาเนี่ยลดระดับหรืออ่อนตัวลงมาไม่หลุดระดับ สองพันหกร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน
อือฮึ
ซึ่งเป็นโลของทองคำในช่วงต้นสัปดาห์นะครับเมื่อวานคืนวันพุธเนี่ยราคาลงมาเพียง สองพันหกร้อยห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับ
อือฮึ
แล้วทรงตัวรักษาระดับเหนือแนวรับระดับดังกล่าวเนี่ยได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเลยนะครับเช้าวันนี้ราคาทองคำเริ่ม rebound หรือเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆกับระดับ สองพันหกร้อยสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนก็ถือว่าเด้งกลับหรือมีการฟื้นตัวกลับจาก low เนี่ยประมาณ สิบ เหรียญนะครับ
อือฮึ
ภาพดังกล่าวสะท้อนให้เห็นนะครับว่านักลงทุนในฝั่งทองคำเนี่ยซึมซับหรือรับปัจจัยลบไปแล้วแล้วก็เริ่มมีแรงเข้ามาช้อนซื้อเก็งกำไรให้ราคาทองคำ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นในช่วงสั้นแล้วครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากสถานการณ์แบบนี้ฮะดูเรื่องของเอ่อทั้งกรณีของ Fed เองของจีนเองอะไรต่างๆตัวนี้ในช่วงนี้กลยุทธ์การลงทุนในทองคำเนี่ยจะวางยังไงดีฮะคุณวรุตครับ
ครับต้องบอกว่าปัจจัยดังกล่าวที่กล่าวไปนะครับมักจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นกระแสการลดดอกเบี้ยนะครับเดี๋ยว
ครับ
ยี่สิบห้า เดี๋ยว ห้าสิบ นะครับขณะที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางฝั่งจีนเนี่ย
อืม
เอ่อก่อนหน้านี้บอกว่าจะไม่มีนะครับไปไปมาๆเนี่ยเริ่มมีการออกมาบอกว่ากระทรวงการคลังของจีนจะมีการแถลงนโยบายในวันเสาร์นี้นะครับ
อืม ครับ
ภาพดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่กลับมา support หรือหนุนทองคำนะครับเรามองว่าตลาดเนี่ยซึมซับหรือรับปัจจัยลบไปแล้ว
อืม
ราคาที่อ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าเสี่ยงซื้อเล่นสั้นนะครับถ้ามีมาตรการ หรือปัจจัยบวกกลับเข้ามา support หรือดันราคาทองคำขึ้นจริง ก็มีโอกาสจะเห็นการฟื้นตัวหรือการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีของราคานะครับ
ครับ
แนวรับในการเข้าซื้อครับ สองพันหกร้อยสี่ เหรียญ สองพันหกร้อย อ่าโทษครับ สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ซึ่งเป็นกรอบด้านล่างของทิศทาง sideway down นะครับ ถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าวเสี่ยงซื้อเล่นสั้นครับ
อืม
น่าจะเห็นทองคำเนี่ยปรับตัวหรือมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับ สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด สองพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวต้านแรกที่ต้องจับตาครับ ถ้า breakout หรือผ่านขึ้นไปได้
อืม
ทองมีโอกาสขยับขึ้นต่อไปที่ระดับ สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อืมนะครับเอาละ
อ่ะคุณวรุตครับวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ